เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบสองจดยี่สิบสาม นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว สี่ วาล์วด้วยนะครับผมรถสภาพใหม่มากๆเลยนะฮะ เดิมๆเลยนะจากโรงงานทั้งคันเลยนะฮะ สีเดิมนะครับเป็นสีเทาดำนะฮะ เดิมจากโรงงานเลยคอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับนะคันนี้นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ รถสภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยอ่าท่อนะครับได้เป็นท่อเดิมนะฮะ คันนี้สวยๆเลยไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับผมร่องยังลึกๆอยู่เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยอ่านี่ฮะรถสภาพแบบนี้สวยๆเลย อย่าให้พลาดเลยนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเงาๆอยู่เลยนะฮะอ่าเครื่องข้างเดิมนะครับ ไม่มีดังนะ ควันไม่ไหลแน่นอนขี่ดีนะครับ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยคันนี้นะฮะเลขไมล์ที่ หกพันแปดร้อย โลเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันเลยฮะอ่าท่อเดิมจะประมาณนี้เลยนะฮะรถสวยๆแบบนี้นะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับผมคันนี้นะฮะเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย